สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ จากการที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นวาระแห่งชาติ ในเรื่องของไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กองทัพบกได้ร่วมมือกันกับหน่วยงานราชการต่างๆ ในการขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ 17 จังหวัด ภาคเหนือ ซึ่งดำเนินการผ่านกลไกของศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาค 3 โดยมีการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้องที่ผ่านมาดังนี้ค่ะ การดับไฟป่า สนับสนุนอากาศยานในการทิ้งน้ำดับไฟป่า โดยร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมฝนหลวง และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการทิ้งน้ำดับไฟป่า การฉีดพ่นละอองน้ำโดยรถบรรทุกน้ำเพื่อลดผลกระทบจากหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน การรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้งดเผา มาตรการลดการเผาป่า โดยการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า การนำซังข้าวโพดอัดก้อนเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้เป็นอาหารสัตว์ การลาดตระเวนป้องปรามการลักลอบเผาป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง และการทำแนวกันไฟในพื้นที่ต่างๆ เพราะคุณภาพอากาศที่ดีเกิดจากความร่วมมือของทุกคน ช่วยกันแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง โดยการงดเผาป่า วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และงดเผาในพื้นที่โล่งแจ้งทุกกรณีนะคะ